จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับผมเมืองทองยูไนเต็ดพบกับนครปฐมเมืองทองเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าย่ำแย่สุดๆเลยนะครับผมพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ สอง เกมแล้วก็แพ้ถึง สอง เกมด้วยกัน โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งจะบุกไปชนะทางฝั่งของอ่าไดนามิกนะครับผมเฮิร์บคิวบาไป เก้า ประตูต่อ สอง ในศึกอ่า เอ เอฟ ซี นะครับผมอ่าลีกทูนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเพิ่งจะกลับมาชนะได้ แต่ทว่าในเกมลีกนะครับผมนัดล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ต่อประจวบไป ศูนย์ ประตูต่อสองนะครับผมโดยที่ตอนฝั่งของเมืองทองณเวลานี้นะครับผมอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน สิบ นัด มีเพียงแค่ สิบสี่ คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่มากๆนะครับของเมืองทองยูไนเต็ดส่วนทางฝั่งของนครปฐมนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าย่ำแย่เช่นเดียวกันนะครับผมพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ถึง สาม เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกม โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับผมในศึกไทยลีกนั้นก็เพิ่งจะเปิดเปิดบ้านนะครับแพ้เขาเรียกว่าบุกไปพ่ายแพ้ต่ออุทัยธานีนะครับผม หนึ่ง ประตูต่อ สอง โดยที่ทางฝั่งของนครปฐมนะครับผมฤดูกาลนี้ตอนนี้อยู่พวกเขาอยู่เป็นบ๊วยเลยนะครับผมอันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนน สิบเอ็ด นัด มีเพียงแค่ ห้า คะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นเมืองทองที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกัน โดยที่ทางฝั่งของนครปฐมนั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับผมมองว่าเมืองทอง หนึ่ง สกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง สอง สกอร์ด้วยกันนะครับแม้ว่าฟอร์มการเล่นของเมืองทองในระยะหลังๆนั้นจะไม่ค่อยดีก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของนครปฐมนั้นก็ณจังหวะนี้พวกเขาโอ้โหย่ำแย่สุดๆเลยนะครับผมแล้วก็แทบจะหาควานหาชัยชนะไม่เจอนะครับซึ่งต้องบอกว่าเมืองทองนั้นหลังจากที่สามารถบุกไปเอาชนะในเกมล่าสุดเกมฟุตบอลเอเชียได้ล่าสุดนะครับก็ดูจะมีเขาเรียกว่าขวัญและกำลังใจแล้วก็โมเมนตัมน่าจะกลับมานะครับผมดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เมืองทองยูไนเต็ดคิดว่าน่าจะยิงได้ถึง สอง สกอร์ด้วยกันนะครับเชียร์ไปที่เมืองทองได้เลยครับไปกันที่ศึกเซกุนด้านะครับผมเดปอร์ติโวลาคอรุนยาพบกับเออิบาครับลาคอเข้าเจ้าหยินเข้าเจ้าถิ่นนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นไม่ดีเลยนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ถึง สอง เกมแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะกลับมาชนะได้นะครับด้วยการบุกไปชนะ เอฟ ซี คาตาจิน่านะครับผม ห้า ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่ทางฝั่งของลาคอรุนลาคอรุนยานะครับผมอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนน สิบสาม นัดมีเพียงแค่ สิบสาม คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งของเอบานะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับผมชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง สี่ เกมด้วยกันโดยเป็นการแพ้มา สาม เกมติดแล้วนะครับเกมนัดล่าสุดในในลีกเซกุนด้านะครับผมก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ต่อเอลเช่มา ศูนย์ ประตูต่อ สอง โดยที่ทางฝั่งของเอบานะครับอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนน สิบสาม นัดมีเพียงแค่ สิบแปด คะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เท่ากันเลยครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก สาม ครั้งนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าลาคอรุนยาบังคับชนะนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างค่อนข้างจะห่วยใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ ต่างฝ่ายต่างก็ต้องบอกว่าต้องการคะแนนสุดๆ แต่ว่าลาคอรุนญ่าดูจะได้เปรียบนะครับผมในการเล่นในบ้าน แล้วก็จากชัยชนะในเกมล่าสุดน่าจะเรียกเขาเรียกว่าเรียกโมเมนตัมกลับมาได้นะครับผมส่วนทางฝั่งของเอบานั้นดูนะดูท่าทางแล้วน่าจะหัวตกอีกสักระยะหนึ่งนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เดปอร์ติโอลาคอรุนญ่าคิดว่าน่าจะสามารถเอาชนะเอบาไปได้ครับไปกันที่ศึกโรมาเนียซุปเปอร์ลีกนะครับผมคู่ระหว่างโตลุนนะครับกาลติพบกับ ซี เอฟ อาร์ คูดนะครับโอโอกุตุโอโตลุนกาลตินะครับผม ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับผมพวกเขาแพ้ถึง สี่ เกมด้วยกันแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยที่ไม่ชนะใครนะครับโดยที่โอโตลุนนะเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับโบโตซานี่ปาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่ฝั่งทางฝั่งของโอโตลุนกาลตินะครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้า ของตารางคะแนน สิบห้า นัดมี ยี่สิบ คะแนนด้วยกันนะครับผมต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของ ซี เอฟ อาร์ คูสนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นไม่แพ้ใครก็จริงแต่ก็เสมอถึง สี่ เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเสมอดินาโมอ่าบาอ่าบาคูลันอ่าบาคูลัสชีอ่าบาคูลัสตินะครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งสถานการณ์ในลีกณเวลานี้ ซี เอฟ อาร์ คูดนะครับผมอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางคะแนน สิบห้า นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นทางฝั่งของ ซี เอฟ อาร์ คูดที่เหนือกว่านะครับผมชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของโอโตลุนกาลติไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่า ซี เอฟ อาร์ คูดนะครับผมเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับผมแม้ว่าทางฝั่งของโอโตลุนกาลตินั้นจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าเก็บผลการแข่งขันแม้ว่าจะเสมอใครก็ยากลำบากเหลือเกินนะครับแต่ทว่าทางฝั่งของ ซี เอฟ อาร์ คูดนั้นก็ชนะคู่แข่งยากเหลือเกินนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงนะครับผมเชียร์ไปที่ทางฝั่งของโอโตลุนกาลติคิดว่าน่าจะสามารถยันทางฝั่งของ ซี อาร์ คูดไปได้ครับสามตัวที่วันนี้ผมจากทางท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเดปอร์ติโวลาคอรุนญ่าและก็โอโตลุนกาลติครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชีเป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ